2 1
เรามาเริ่มกินข้าวเช้าที่ร้านข้าวต้มดีบุกนะครับ
ไหนกินอะไรบอกสิ
เขาก็จะเมนูแบบเมนู ส่วนบอสกินอันไหนให้ถ่าย บอสกินอันนี้
คนอย่างบอส <laughs> 7 เซียน 8 เซียน
นี่เลย เจ็ดเซียน
ดูหนังจีนกำลังภายในเยอะสิเราอะ
อันนี้ไม่ไหว อันนี้แรงไป นี่
เออ
แล้วก็มีนี่ด้วยนะ มีนี่ด้วยอันนี้ก็น่ากิน
มันคืออะไรคะ
มันคือข้าวซี่โครงหมูพันปีก็คือบอกว่าตุ๋นมาพันปี
เออ
แล้วก็มีเมนูน้ำ
เดี๋ยวต้องลองชิมดู เดี๋ยวรอข้าวมาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าอร่อยไหม ร้านนี้หามาจากไหนเนี่ย
อ่ะ TikTok
<laughs> หามาจาก TikTok ด้วย โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน มาแล้ว อะไรนะ ขอชื่อเมนูอีกทีนึง
ไม่รู้ข้าวต้มแห้งเจ็ดเซียนมั้ง
ชิมสิ บอกหน่อยอร่อยไหม
ชิมน้ำดำก่อนเขามีน้ำดำกับน้ำใส
เชิญเลยค่ะ
ปลาน่ากินมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่น่ากินเพราะมีน้ำจิ้มลวกจิ้มนี่
ฮะ ปลาสั่งเพิ่มได้เปล่า
ได้ นี่ค่ะ อันนี้แพรสั่งแบบแยกมา เป็นข้าวแห้งนะคะ แล้วก็มีหมูสับ มีกระดูกหมู แล้วก็มีปลากระพง เพราะว่าอยากกินแบบ feel ลวกจิ้ม นี่
เออน่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอลองชิมก่อน อ่ะ เธอชิมของเธอซิ ของเธอซิ แล้วบอกเขาหน่อย
อร่อยน้ำซุปก็อร่อยเนี่ยน้ำซุปดำๆเหมือนน้ำพะโล้
หรอ อ่ะชิม มันคือน้ำพะโล้นี่ที่เขาบอกใช่ไหม เออ แต่ของแพรชิมน้ำใส เดี๋ยวขอชิมก่อน แต่น่ากินมากจริง ดูดิกระเทียมเจียวอ่ะ โอ้โห
อยากได้ปลาด้วยอ่ะ
สวยมากเดี๋ยวเรา
ขอปลา คนที่กินได้เร็วมากเพราะว่าเราหิว
อ่ะชิมเร็ว
อืม ชิมอะไรก่อน
ชิมอันไหนก่อนก็ได้ มีเมนูอะไรเอ่ย เมนูแรก
อันนี้เมนูไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์
กินอะไรคะ
ที่เขาบอกว่าเป็นแบบ recommend เราจะชิมกันเลย
ตอนนี้นะคะ เรานั่งนะคะ อยู่ที่ร้าน Sunshine View นะคะ ที่หาดป่าตองที่ภูเก็ต
มา
อร่อยไหม
อืม
อร่อย ชิมอันต่อไป
อืม
วันนี้เสียดายมาก เหมือนเรามาแล้วมีแต่พายุ ฝนตกหนักมาก ไม่งั้นคือวิวสวย ให้ดูก่อน วิวสวยมากนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นอนอยู่ที่พักกลับมากินข้าวเท่านั้น
กินต่อไม่รอแล้ว
อันนั้นคือแบบน่าจะเป็นเหมือนแค่น้ำมันไหม เนื้อกุ้งกุ้งปูปูน่าจะอยู่ข้างในเนาะ
อืม
ต้องเปิดฝาก่อนเนาะ
โอ้ ไม่มันคือแบบเนื้อกุ้งปู
ลืม เอาเป็นเนื้อหมดเลยใช่ไหม เนื้อมะพร้าว
หอย มะพร้าว
ให้บอสชิมให้
หมดนะว่าชิมอ่ะ
<laughs>
อืม นี่น่าจะหอย
ระวังร้อน
อือหือ อะไรนี่มาก
<laughs>
มีความมะพร้าว
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ส่วนอันนี้คือไข่เจียวกุ้ง มาทั้งทีต้องได้กินไข่เจียว ทุกที่เราจะต้องได้กินไข่เจียว <laughs>
ให้ดูกุ้ง
เห็นอยู่นะ
อ่า
ถ้าเห็นเป็นกุ้ง กุ้งไม่ได้แบบเป็นกุ้งสับเล็กๆขนาดนั้น ดีอยู่
อืม ได้อยู่กินแล้ว
<laughs>
อืม
โอเคไหม
อร่อย
โอเคทุกอย่างเลย แปลว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันนะ ถือได้ปะ